ห็นแววที่จะมีอะไรดีๆงอกเงยขึ้นมาแล้ว เราเริ่มจากพระอาทิตย์โดนพระราหูอมจวบเข้าให้ พระอาทิตย์เสียหายนะครับก็เรียกว่าชื่อเสียงก็หม่นหมองตามไปด้วยบางท่านอาจจะถูกใส่ร้ายป้ายสีเนี่ยหรืออย่างน้อยๆก็ถูกเข้าใจผิดจะตกอยู่ในบรรยากาศที่มันแปลกๆนะมีปัญหาบางทีตัวเองไม่ได้ทำหายเลยมีเรื่องอย่างนั้นอ่ะ สวยว่างั้นอ่ะเอาละตั้งแต่สิบสี่เมษายนตีสี่ครึ่งพระอาทิตย์ยกออกจากพันธุแล้วครับพ้นการถูกราหูอมมาอย่างยาวนาน เข้าปุตตะแม่มเลยมาตรฐานเป็นมหาอุดสูงส่งที่สุดในรอบปีโว้ยตบมือ โอ้โห กูบอกเลยงานเนี่ยดีเหี้ยๆเลย สุดๆไอ้ที่เสียงที่มันเสียเสียไปนะเสียหายไปนะไอ้เหี้ยเดือนนี้ทวงคืนได้ที่ผ่านมายืมตรงยืมตามจนเสียชื่อเสียงจะเป็นโจรคนนั้นว่าอย่างไรใส่ร้ายยังไงเข้าใจผิดยังไงไม่มีปัญหาเลยขอแค่กัดฟันให้มันเข้าสงกรานต์นั่นแหละ ทวงคืนได้ทุกอย่างแถมที่สำคัญคือการที่พระอาทิตย์เข้าปุตตะด้วยนะครับปุตตะก็เริ่มอะไรใหม่ๆดีดินะทำอะไรใหม่ๆทิ้งบางอย่างเริ่มบางอย่างได้หรือจะไม่ต้องทิ้งก็ได้นะแค่ริเริ่มอะไรใหม่ก็สามารถทำได้ถ้าจะมีอะไรอย่างที่ต้องระมัดระวังอยู่บ้างก็การที่พระอังคารเนี่ยนะครับพระอังคารตัวปุตตะเองก็ยกเข้ามรณะด้วยโอ้รอแม่งแต่ต้นเดือนนะรอตั้งแต่หนึ่งเมษายน นะครับหนึ่งเมษายนสามทุ่มสิบเอ็ดนาทีพระอังคารยกตกมรณะไม่พอนะเป็นนิดอีกเอ้าอันดับแรกก็อย่างที่ว่าแหละครับปุตตะลูกหลานบริวารอาจจะมีอุบัติเหตุสุขภาพมีการเจ็บเกิดขึ้นนะครับหรือว่าตัวบริวารเองก็มักจะสร้างปัญหาอย่างเบาสุดคือการที่เป็นมรณะมรณะแปลว่าทางไกลก็ได้ลูกห่านตัวหลานอาจจะไปเรียนหนังสือบริวารอาจจะไปดูงานต่างๆนานาอันนี้ก็ต้องดูแลกันตามสภาพแต่ถ้าถามว่าน่ากังวลใจไหมผมบอกเลยว่าไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าอย่าลืมการที่พระอังคารเจ้าเรือนปุตตะแล้วดาวอะไรอยู่ในปุตตะล่ะครับเอาก็พระอาทิตย์กูพูดเมื่อกี้ พระอาทิตย์ที่มาตรฐานเป็นมหาอุดไงได้เจ้าเรือนสุภะเนี่ย support อยู่ยังไงก็ไม่เสียหายแต่อย่างว่านะครับมันเอื้อมกันไม่ถึงไม่สัมพันธ์ถึงนะฮะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแต่ก็ต้องห้ามประมาทอยู่ดีเพราะว่ามันไม่ถึงสัมพันธ์กันอันนี้คือดีจากดาวเล็กนะนะจริงๆใจกูเนี่ยจะ spoil มึงจริงๆไอ้คำว่าหมดสุขหมดถุยลิ้นเหลวไอ้คำว่าหมดทุกข์หมดโศกเนี่ยเป็นยังไง พี่น้องธนูอดใจนิดหนึ่งไม่นานเกินรออย่างที่ว่าครับพระฤหัสดาวประจำตัวท่านจะออกจากอริมะเร็งลัคนาท่านแล้วแทบจะเรียกว่าพลิกฟ้าพลิกดินกันได้เลยนะยกภูเขาออกจากอกอีกนิดเดียวอ่ะผมก็เตือนอีกแค่หน่อยนึงเพราะอุตส่าห์ทายดีมาตลอดแล้วผมไม่อยากให้มันเสียบรรยากาศ เพราะถ้าให้กูเตือนเยอะเดี๋ยวจะกลายเป็นไม่ดีเลยคราวนี้ <laughs> เวียนแล้วแดนนะพระพุทธพระพุทธเจ้าเรือนการงานพระพุทธเจ้าเรือนปัตนิยกเข้าพันธุเจอพระราหูคู่ศัตรูเนี่ยนะประเด็นโอ้อันดับแรกเลยก็เข้าพันธุนะครับเรามาระวังเรื่องการ